อ่ะสวัสดีพี่น้อง หลังจากซ้อมแล้วแล้วนะคะกับกินข้าวน้ำกันนะคะ พี่น้องคะเมื่อนี้เขาได้ผู้สนับสนุนจากไหนก็พี่ไอ้
อันบ้านท็อปบีบีครับเพิ่นสนับสนุนมาเมื่อคืนนี้แต่ว่าบ้านเมื่อคืนนี้อัน
เออ เออ มันก็แตกไปแตกมันเนาะ
เออก็เลยก็เลยเลี้ยงเลี้ยงข้าวเที่ยงมื้อนี้เลยนะครับ ส่วนซอยจุเดี๋ยวค่อยกินมื้อเดี๋ยวเชฟบินมาเขาค่อยกิน
อืม โอ้เชฟวิน
เออ
แสบบ่
อืม
<laughs> นี่พี่น้องคะ
ก้อยบ้านไหนใส่น้ำตาลนี่ไหม
อ่ามาพอกับบรรยากอ่า บรรยากาศนะคะพ่อจิ๋ว
พี่น้องครับขอภาพโพสต์โพสต์กันนะบาดจังไหมครับ
ไอโบนะคะ กินดิบได้ป่ะนี่
บ่ได้บ่บ่กินจักเทื่อ
ฮะ บ่กินดิบ
แม่นแต่ว่าหมากไม้กินอยู่บ่ต้มเด้
อะ
ผลไม้กินอยู่ ดิบกินอยู่
บางฮงนี่
ตำบักหุ่งก็กินสุก
บางฮงนี่ต้มกันมาจังต่ำ
บ่กินตำบักหุ่งกินดิบบ่ต้มบ่
อันผู้ผู้เฒ่าไทยเลี้ยว
อันแล้วก็ท่าทอดสด
ถ้าทอดสดบ่
เออมึงเห็นยังกันน่ะ
ไทยชีพ
ไอ้คลิปเห็นไหมไอ้คลิปเห็นว่าเป็นดอก
คิปโป้
เห็นน้ำปูแล้วยังไปสั่นล่ะไอ้เป็นน้ำมูน้ำบวงสั่นเห็นว่าเป็นดอก
ว้า
ปล่อยมันหัว
นางขางพระเอกโบ้ดอก
แม่นไป
โอ้ยเกือบมันหัวได้
เกือบเท่
เวทอะไรบอกเวทมันหัว
อัน
เกือบเท่เนาะ
อันเป็นวุ่นไว้
วายุมันคือเป็นช่องเฮียงสั้น
โอ้ย
เปลี่ยนเปลี่ยนหนูวิ่งกับเปลี่ยน
น่าอยู่น่ากินมันเอาอย่างอีก
แบบไหน เอาหนูแบ่งมาหน่อยลาบหมูหมูใช่ไหมหมูอันนั้นหมูบอกจะต้มหมูบอก
โอ้ มากบ่นี่แกงเห็ดนี่ แกงเห็ดกินบ่
เห็นแต่หยองเนาะมันสดมาสั่น
เออน้องเพิ่นมักปลาร้าตัว
มาแม่ป้าบัดนี้เฮา
แม่ป้าเลย
แม่ป้าเจ้าอันล่ะ
แม่ป้าตับบ่
หมูใช่ไหม
ให้กินหลายได้อล่ะแม่ป้าจะไปให้ร้าน
นั่งนั่งนี่นั่งถ่าจอบแนวฮอติฮอให้ปากตลาด
เออมากินโชว์เนี่ย
ปลาแล้วไม่เหมือนกัน
บ่พ่อโอ้อยู่นี่ติ
เป็นแต่ความเป็น
อันเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันเบิดจังสิเอาเจ้า ก้อยเด้
เราแจกเห็ดตามฤดู
ก้อยเด้พี่น้อง
มันต้องแจกเห็ด
ยับไปเลยยัง
พระเอกโบบ่กินเด้
กินอยู่สุก
พระเอกโบมันกินสุกแต่กินโซ่นะมีทิฟฟานี่นะโซ่นะ
มันโซ่แน่ไหนเดียว
ก้อยต้มนี่บ้าน
เขาอยู่ว่า
ผมอยู่ไม่แน่
ฮะ
กินมุ่มมากบอก
ว้าวกินแบบว่ากินแบบพระเอกไหม
โอ้ย
กินแบบ
แต่ว่าแต่ก้อยต้มปั่น
ตีกันเลยแล้ว
ปั่นม่วงก็ไม่
มาแล้ว
คนละม่วง
เออมาเบิ่งท่านนี่เล่นมุกกัน มาเบิ่งพญาจิ๋วกับอันไอ้นึ่งดินเล่นมุก มาแล้วสั่นมาละสั่น
ตามเอ้ยสักตายจังกัน
ก็บ่ปีนเนาะบ่เห็นหยังจากเทียมีแต่อีกวางเฮ็ดให้มัน
แม่น
เรื่องการบ้านการเรือนนี่
แมน
ชีวิตนอนอยู่นอนกินเนาะ
แล้วสมมติว่าปลดภัยแล้วเขาบอกให้เพิ่นดูกันนะปลดภัย
อุ้ยคุณเอามากินเฮียกินห้อยยอดเปียกเลย
เสียเสียใจเด้อก็อยู่ฟังพี่เด้อ
กดไปก่อนไอ้ที่เทน้ำจะเดี๋ยวดอสีทูไอ้ที่ทูกดไปก่อนกดเสียบไปก่อน
ดูวะ
โอ้ย
สิตายแล้วนะก็ได้
สีด
มันข่อยบ่ห้วยเด้ ค่ะคลิปนี้ไปสนิทสักก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ และสวัสดีค่ะ
เอาเนี่ย.